ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาออกคลิปเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปีกันเลยนะครับก็มีการสอบถามเข้ามานะครับอยากให้ออกคลิปเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหญ้ากระดูกไก่นะครับหญ้ากระดูกไก่อันนี้เป็นศัพท์ของทางราชการนะครับกระดูกไก่นะครับแต่ถ้ารู้จักกันในท้องถิ่นทั่วๆไปนะครับทางอีสานก็หญ้าก้องแขนหญ้ากอแดงนะครับหรือว่าทางแถวพิจิตรแถวกำแพงเพชรนะครับก็หญ้าสลางกันนะหญ้าดอกธูปหญ้าเดือยนะครับชื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นหญ้าชนิดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับก็มีคำถามบอกมาว่าอยากให้ออกคลิปกำจัดหญ้าตัวนี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ระบาดกันเยอะมากมาหลายปีแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะของหญ้ากระดูกไก่หรือว่าหญ้าแดงหญ้าเดือยหญ้าดอกธูปหญ้าสลังเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับครับสำหรับหญ้ากระดูกไก่นะฮะลักษณะของต้นเล็กๆนี่มันจะมีตรงโคนต้นหรือทางอีสานเรียกว่ากกนะฮะหรือตรงโคนต้นเนี่ยจะออกสีม่วงม่วงม่วงเข้มเลยนะครับม่วงเข้มเลยแล้วก็ลักษณะใบตอนต้นเล็กๆสูงประมาณหนึ่งเซนหนึ่งนิ้วเนี่ยจะเป็นใบเล็กๆนะครับใบเล็กๆเลยนะครับพอโตขึ้นมาเนี่ยใบมันจะเหมือนข้าวในยุคแรกๆที่รู้จักหญ้ากระดูกไก่กันเนี่ยบางคนคิดว่าต้นข้าวนะจนมีอีกชื่อหนึ่งในบางพื้นที่ในเขตอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดนี่เรียกว่าหญ้าใบข้าวนะเนื่องจากใบของมันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายใบข้าวมากเลยนะครับนี่ก็คือลักษณะของใบส่วนตัวดอกของมันนะครับจะออกเหมือนกับดอกธูปเลยนะดอกเหมือนธูปเลยเป็นขึ้นมาหนึ่งแล้วก็ตรงปลายไปเหมือนว่าธูปที่เราจุดติดไป จุดไฟได้นะครับอันนี้ก็คือบางพื้นที่นี้เรียกว่าหญ้าดอกธูปกันเลยนะครับทีนี้เรามาดูรูปกันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนี่นะครับนี่นี่ก็คือรูปของหญ้ากระดูกไก่ นะครับ นี่นะครับกอใหญ่ๆนะครับ ใบเหมือนข้าวนี่นะครับดอกเหมือนธูปนี่เนี่ยกอใหญ่ๆนะครับตัวนี้นะแล้วใบมันจะเหมือนข้าวมากเลยแล้วดอกก็จะเหมือนธูปนะเป็นดอกอันเดียวนี่แหละเขาเรียกว่าหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนหญ้าแดงหญ้ากอแดงหญ้าสลางหญ้าเดือยเป็นหญ้าตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นี่ กอใหญ่ๆใบเหมือนข้าวนะนี่คือหญ้ากระดูกไก่และจุดเด่นของหญ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนอกจากกอใหญ่ๆใบเหมือนข้าวแล้วนะครับก็คือระบบราก เยอะมากนะเยอะกว่าระบบรากของต้นข้าวเนี่ยเป็นสิบเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหว่านปุ๋ยเข้าไปนะครับแน่นอนหญ้ากระดูกไก่นี่มันจะกินปุ๋ยก่อนต้นข้าวนะกินหมดก่อนแน่นอนแล้วมันก็จะโตเร็วกว่าแล้วก็จะคลุมข้าวเลยนะครับนี่ก็คือข้อเสียหายของหญ้า กระดูกไก่นะครับแล้วถ้ามันเป็นกอใหญ่ๆมันก็จะแบะแล้วล้มทับข้าวไม่ถึงกับล้มนะมันจะเหมือนกับเลื้อยนะครับเราก็จะทับข้าวไปหมดเลยนี่แหละก็คือหญ้ากระดูกไก่นะครับโคนต้นจะออกสีม่วงม่วงนะครับม่วงเข้มนี่แหละครับหญ้ากระดูกไก่หรือทางพิจิตรกำแพงเพชรเรียกว่าหญ้าสลางกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวแรกตัวที่สองนะครับหญ้าตัวที่สองหญ้านกสีชมพูนี่หญ้านกสีชมพู นะครับดอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับออกสลับกันสับหว่างกันไปเรื่อยเลยครับนี่เป็นหญ้านกสีชมพูนะครับ ตัวนี้นะโคนต้นก็จะมีออกสีม่วง แต่จะไม่ออกเป็นกอใหญ่นะครับจะออกแบไปกับดิน นะต้นแบไปกับดินเลยอันนี้จะเป็นกกหรือว่าโคนต้นก็จะออกสีม่วงเข้มเหมือนกันนะครับสำหรับหญ้าตัวนี้เรียกว่าหญ้านกสีชมพูหญ้าสองตัวนี้นะครับเนี่ยจะมีอยู่ในข้าวนาปีเยอะมากๆทางอีสานนี่มีปัญหาเรื่องหญ้ากระดูกไก่หรือว่าหญ้าก้องแขนหญ้าแดงนี่เยอะมากนะครับแล้วหญ้านกสีชมพูก็เริ่มมีมาบ้างประปรายนะครับในหญ้าสองตัวนะครับทีนี้เรามียาที่จะแนะนำในการกำจัดในครั้งนี้เราจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่าดราก้อนเฟิร์มนะดราก้อนเฟิร์มนี่ครับ ตัวนี้เราเปิดตัวมาได้ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากเกษตรกรชาวนาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันว่าดราก้อนเฟิร์มนะครับมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างทำไมเกษตรกรถึงตอบรับได้ดีมากนะครับครับดราก้อนเฟิร์มเนี่ยจัดเป็นยาฆ่าหญ้านะครับไม่มีฤทธิ์ในการคุมนะครับกำจัดหญ้าอะไรได้บ้างก็คือหญ้ากระดูกไก่นี่สายตรงเขาเลยทำมาเพื่อฆ่าหญ้ากระดูกไก่หรือว่าหญ้าแดงหญ้าก้องแขนหญ้าสลางหญ้าเดือยหญ้าดอกธูปนะครับดราก้อนเฟิร์มทำมาเพื่อฆ่าหญ้าตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วนอกจากหญ้า กระดูกไก่แล้วก็คือหญ้านกสีชมพูที่ผมแนะนำขึ้นเริ่มมีการระบาดในบางพื้นที่สองตัวนี้นี่นะครับดราก้อนเฟิร์มทำมาเพื่อกำจัดโดยเฉพาะเลยนะครับนะครับแล้วดราก้อนเฟิร์มนะครับมีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือสามารถฉีดจี้ได้ฉีดซ้ำได้ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนะฉีดได้ทุกระยะเลยตั้งแต่ข้าวเล็กๆนะครับสูงหนึ่งนิ้วนะจนถึงหนึ่งศอกนะฉีดได้ทุกระยะของต้นข้าวไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น หญ้ากระดูกไก่ตาย สนิทมากๆตายถึงรากเลยนะครับตัวนี้เป็นยาดูดซึมนะครับสำหรับดราก้อนเฟิร์มเนี่ยเป็นยาชนิดยาดูดซึมนะครับแต่ข้าวเนี่ยยังเขียวปกติไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนี่ก็คือดราก้อนเฟิร์มนะครับดราก้อนเฟิร์มตัวนี้นะครับเป็นยาผงเนื้อละเอียดมากนะครับสำหรับเรื่องของยาผงนะครับคุณสมบัติให้ดูก็คือประเภทของเนื้อเนื้อยาผงนะครับวิธีการดูว่ายาดีหรือไม่ดีให้ดูความละเอียดของเนื้อนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับการเครื่องพ่นฉีดยาแบบโดรนนะครับเราจะเช็คผลได้ง่ายมากนะครับถ้าเนื้อยาผงที่ไม่ละเอียดนี่มันจะไปอุดตันนะฮะหัวฉีดโดรนโดยเฉพาะหัวฉีดโดรนที่เป็นโดรนประกอบนะครับแต่ถ้าเป็นหัวเจ็ตนี่อาจจะยิงออกไปได้นะครับก็เช็คไม่ได้สองให้ไปดูตอนละลายน้ำนะครับการละลายน้ำนะครับนะถ้าละลายไม่หมดแล้วตกตะกอนบ่อยๆนั้นแปลว่าเนื้อยาขนาดใหญ่นะครับทำให้ประสิทธิภาพการตายของหญ้านี่ลดลงนะครับแต่ดราก้อนเฟิร์มเนื้อละเอียดเนียนกิ๊บอย่างกับแป้งเลยนะครับละเอียดมากๆนะครับนี่ก็คือตัวดราก้อนเฟิร์มเป็น ยาฆ่าหญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขนโดยเฉพาะเลยไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับในกล่องนี้จะมียาอยู่สองตัวนะสองตัวนี้นะครับสำหรับดราก้อนเฟิร์มเราแถมเป็นยาจับใบเกรดของเยอรมันมาให้ด้วยเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เพราะฉะนั้น ใช้ดราก้อนเฟิร์มแล้วไม่ต้องใช้ยาจับใบตัวอื่นแล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมเบ็ดเสร็จเป็นแพ็คคู่กล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือดราก้อนเฟิร์มนะครับ ทีนี้เราจะฉีดตอนจังหวะไหนดีนะครับเราก็ฉีดได้ตั้งแต่หญ้าหนึ่งเซนจนถึงหญ้าหนึ่งศอกนะครับหนึ่งเซนถึงหนึ่งศอกฉีดได้เลยแต่อัตราการใช้ก็จะใช้แตกต่างกันหญ้าเล็กๆใช้เพียงสองช้อนก็พอแต่หญ้าใหญ่ๆใส่ เจ็ดถึงสิบ ช้อนก็ได้ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนี่ก็คือดราก้อนเฟิร์มส่วนยาจับใบที่ติดมาก็ต้องใส่ประมาณสองช้อนถึงสามช้อนนะครับถ้าหญ้าก้องแขนสูงถึงประมาณหนึ่งศอกนะครับนี่ก็คือตัวดราก้อนเฟิร์ม ฉีดจี้ได้ฉีดซ้ำได้ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับลักษณะดินที่ดีที่สุดในงานฉีดดราก้อนเฟิร์มนะครับ ดินหมาดดินชื้นดินชุ่มนะฮะดินมีความชื้นตายดีที่สุดนะครับตายตั้งแต่ใบจนถึงรากเลยแล้วยาตัวนี้ยาดราก้อนเฟิร์มตัวนี้นะครับเป็นยาชนิดดูดซึมนะการตายจะช้าอาจจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันขึ้นอยู่กับความสูงของต้นหญ้านะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเลยนะครับนี่สำหรับดราก้อนเฟิร์มแต่ให้มั่นใจได้เลยว่า ตายแน่นอนนะครับดราก้อนเฟิร์มในการกำจัดหญ้ากระดูกไก่หญ้าก้องแขนหญ้าแดงหญ้าสลางหญ้าดอกธูปหญ้าเดือยนะครับหญ้าเหล่านี้นี่ดราก้อนเฟิร์มกำจัดได้หมดเลยนะครับครับนี่ก็คือตัวดราก้อนเฟิร์มที่เกษตรกรสอบถามมานะครับมีปัญหาหญ้ากระดูกไก่เมื่อไหร่เรียกใช้ดราก้อนเฟิร์มได้เลยนะครับรับประกันคุณภาพตายแน่นอนเป็นยาผงละเอียดที่ละเอียดที่สุดในเมืองไทยแล้วนะครับสำหรับดราก้อนเฟิร์มนะครับมีเกษตรกรสอบถามเข้ามาว่าดราก้อนเฟิร์มสามารถเอาไปบวกกับยาตัวอื่นๆได้ไหมถ้าในแปลงของท่านมีปัญหาเรื่องหญ้าหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียดกกทรายผือนาหังกาขี้อ้น ผักบุ้งนะครับเราก็สามารถเอาดราก้อนเฟิร์มนี่นะครับบวกเข้ากับดราก้อนมีนได้เลยนะครับดราก้อนเฟิร์มบวกดราก้อนมีนนะฮะยาไม่หักล้างกันนะครับได้ทั้งหญ้ากระดูกไก่หญ้าแดงหญ้าก้องแขนผักบุ้งไข่เขียดผือหังกาขี้อ้นผักบุ้งหมดเลยนะครับดราก้อนเฟิร์มบวกดราก้อนมีนเลยนะครับนี่ นะครับบวกได้เลยเราจะได้ เราจะได้ไม่เปลืองค่าจ้างฉีดหลายๆรอบนะครับเราฉีดเพียงรอบเดียวใส่ยาสองตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเอาดราก้อนเฟิร์มไปใช้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ใกล้รูปปั้นไดโนเสาร์ติดแม่น้ำชีนะครับอันนี้ที่หน้าร้านก็มาหาได้เลยหรือว่าที่สาขาร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาทั่วภาคอีสานตอนกลางไกลที่สุดไทยเจริญอุตรดิตถ์นะครับอันนี้ก็คือมาที่หน้าร้านเลยนะครับแล้วก็ส่วนทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Happy การเกษตร Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วก็ทาง TikTok ทาง ไลน์ ไอ ดี สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ Happy การเกษตร Channel นะครับแล้วก็เพจชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนี้นะครับ เกษตรกรโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเรื่องยาต่างๆเยอะมากๆนะครับสำหรับเพจชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับแล้วนอกจากนี้ในปัจจุบันนี้เรายังมีแอปพลิเคชันนะครับบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที ซี อาร์ พี ออนไลน์ของนายแม็กนะครับในแอปนี้นะครับมีอะไรบ้างครับในแอปนี้นี่สามารถเข้าไปเช็คได้เลยว่า พันธุ์ข้าวปลูกนาปรังไก่ทองคำแปดเก้ามีอยู่ที่สาขาไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับสามารถมีเบอร์ติดต่อได้หมดเลยนะครับก็เข้าไปเช็คสต็อกได้ที่แอปพลิเคชัน ที ซี อาร์ พี ออนไลน์นะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการทำปุ๋ยสั่งตัดนะครับอยากผสมปุ๋ยใช้เองเพื่อประหยัดปุ๋ยลงมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อัตโนมัติแค่กรอกว่าต้องการปุ๋ยสูตรอะไรนะครับระบบจะคำนวณมาให้เลยว่าจะใช้แม่ปุ๋ยตัวไหนอย่างละกี่กิโลอัตโนมัติเลยนะครับนี่ก็คือการทำปุ๋ยสั่งตัดเพื่อประหยัดของชาวนานะนอกจากนี้นะครับยังมี แอปพลิเคชันที่ช่วยในการบันทึกต้นทุนการทำนาสมุดทีนะครับว่าเราลงทุนอะไรไปบ้างกรอกลงไปให้หมดบันทึกบันทึกบันทึกนะครับพอปิดฤดูกาลเกี่ยวเราได้กี่กิโลกิโลละกี่บาทแล้วกดคำนวณนะครับระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติเลยว่าได้กำไร กี่บาทคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่ก็คือบริการฟรีเลยนะครับในแอปพลิเคชันก็เข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมชมไว้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับด้วยแอปพลิเคชัน ที ซี อาร์ พี ออนไลน์กันนะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอจบการแนะนำยากำจัดหญ้ากระดูกไก่ไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ